ทองพูนเมาหมัดยกสุดท้ายพลิกแพ้คะแนนซากาเรียชนิดที่ว่าน่าเสียดาย สวัสดีครับแฟนมวยครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกมการชกในเมื่อวานนะครับ ในรายการศึก ONE Fight Night 22 นะครับ ระหว่างคู่ของทองพูน พีเค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ก็เจอกับซากาเรียนะครับ คู่นี้ก็ถือว่าสู้กันได้สนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับ ก็ต้นๆ นี่ทองพูนนี่ก็ทำผลงานออกมาได้ดีนะครับ แต่ยกที่ 3 นี่ก็โดนหมัดนะครับ เจ้าซากาเรียนี่ก็เอนไปเอนมานะครับ ทองพูนเรียกว่าเมาหมัดนะครับ เกือบนะครับ เกือบโดนกรรมการนับก็ว่าได้นะครับ ดีนะครับที่ยังยืนอยู่ได้นะครับ แต่ก็รวบรวมคะแนนแล้วนะครับ ก็ทำให้ทองพูนนะครับแพ้คะแนนเจ้าซากาเรียไปชนิดที่ว่าน่าเสียดายนะครับ แต่ไฟต์นี้นะครับ ก็ถือว่าทองพูนของเรานะครับทำผลงานออกมาได้ดีนะครับ เพราะอาวุธนี่ก็ไม่ได้มีแต่หมัดเหมือนเดิมนะครับ ก็อาวุธหลากหลายขึ้นนะครับ และก็เดินแบบระมัดระวังมากกว่าเดิมนะครับ ระบบป้องกันตัวนี่ก็ถือว่าดีกว่าไฟต์ก่อนๆ ที่ผ่านมานะครับ แต่ยังว่าแหละครับ เจ้าซากาเรียนี่แกเร็วนะครับ และแกออกแต่ละทีนี่จับทางยากนะครับ หมัดแกก็ทิ้งทั้งไหล่นะครับ ทองพูนโดนแล้วก็มีอาการหลายครั้งเหมือนกันนะครับ แต่หลังจากเกมการชกนี่ ทองพูนนี่ก็อัปเดตอาการนะครับ ก็มีอาการบวมนะครับที่หน้านะครับ แต่ก็เรียกได้ว่าไฟต์นี้นี่เจ็บไม่ใช่เล่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟต์นะครับที่ทองพูนเองนะครับ ก็เกือบที่จะดีสุดแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่สุดนะครับ พลาดนิดเดียวนะครับ ก็ถือว่าไฟต์นี้นี่ก็ได้เห็นสภาพร่างกายและพัฒนาการต่างๆ ของทองพูนมากขึ้นนะครับ เขาไม่ได้มีแต่หมัดเหมือนเดิมนะครับ และทองพูนเองนะครับก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับ บอกว่าแพ้คือแพ้ครับ กลับมาแก้ไขพัฒนากันต่อไปนะครับ ขอบคุณลูกพี่เสี่ยแขกนะครับ และทีมงาน PK ทุกท่านนะครับ ที่ทุ่มเทเวลานะครับ ปรับแผนแก้เกมกันนะครับ เราทำดีที่สุดแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจจากชาวไทยทุกคนนะครับ ผมขอพักผ่อนสัก 3-4 วันก่อนนะครับ ทำงานหนักมากพอแล้วนะครับ แล้วจะกลับมาสู้ใหม่นะครับ นี่แหละครับคือทองพูนนะครับ ก็ไม่ได้ติดใจหรือคาใจอะไรนะครับ ไฟต์นี้เขาก็ยอมรับนะครับว่าแพ้จริงนะครับ เพราะยกสุดท้ายนี่น่าจะชัดเจนนะครับ โดนแล้วเมาไปเมามานะครับ ชนิดที่ว่าเกือบโดนน็อกก็ว่าได้นะครับ แต่ทองพูนนะครับก็ไม่ท้อนะครับ ขอที่จะกลับไปเรียกได้ว่าพัฒนาตัวเองนะครับ ปรับปรุงแก้ไขในจุดที่เราด้อยนะครับ ในจุดที่เราควรปรับปรุงแก้ไขจุดที่เสียนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็ไม่แน่นอนนะครับ ไฟต์หน้าอาจจะได้ดูคู่นี้รีแมตช์กันอีกครั้งก็เป็นได้นะครับ เพราะไฟต์นี้เรียกได้ว่าทองพูนเราเองนะครับก็มาพลาดในยกที่ 3 นะครับ อาจจะมีรีแมตช์อีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามทาง ONE นะครับ แต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าทองพูนนี่มีโอกาสรีแมตช์อีกครั้งหนึ่ง แกก็น่าจะรู้นะครับว่าควรจะแก้เกมยังไงนะครับ เพราะคู่ชกก็มาอย่างนี้เลยนะครับ ก็รอติดตามนะครับ ดูว่าพัฒนาการของทองพูนนะครับในไฟต์ต่อไปจะเพิ่มมากขึ้นหรือน้อยลง อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับ ดูว่าทีมงาน PK นะครับจะแก้เกมมาเป็นยังไงนะครับ ผลงานจะออกมาดีหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องคอยให้กำลังใจและเชียร์นักมวยไทยด้วยกันนะครับ ก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ